มีวิธีการจัดการกับปัญหาในการทำธุรกิจออนไลน์อย่างไรครับ
ผมว่ามันต้องเริ่มต้นที่ความคิดก่อนครับคือคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบเข้าใจว่าปัญหากับความสำเร็จมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
ครับ ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วครับ ปัญหากับความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ฝั่งเดียวกัน ยิ่งเราเจอปัญหามากเท่าไหร่ก็ตาม มันยิ่งทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อเขาเจอกับปัญหาครับ เขามักจะชอบจมอยู่กับปัญหา เครียดอยู่กับปัญหา แล้วก็ละทิ้งความฝันที่เขามี แต่คนที่มีปัญญาครับ เขาเจอปัญหา เขาจะก้าวข้ามปัญหา แล้วมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการ ตัวผมเองเนี่ยก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จทุกวันนี้ เชื่อไหมครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เจอปัญหามาเยอะมากๆเลย เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของเงินทุน
ครับ
เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของเวลา เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของประสบการณ์ หรือความรู้เรื่องของออนไลน์
อืม
แต่ผมไม่เคยมองว่าสิ่งเหล่านั้นคือปัญหาเลยครับ ไม่มีทุนเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำธุรกิจที่ใช้ทุนเป็นหลัก
ครับ
แต่เราสามารถมองหาธุรกิจที่ใช้ปัญญานำทุนได้ ไม่เก่งออนไลน์ก็แค่ไปหาที่ที่เขามีเครื่องมือ มีคนที่เขามีความรู้แล้วก็ประสบการณ์เนี่ยมาสอนเรา
อืม
จนทำให้วันนั้นครับผมได้มาเจอกับที่นี่แหละครับ ก็คือที่ THE iCON สิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยก็คือมันอยู่ที่ว่าพวกเรามีมุมมองกับคำว่าปัญหาเป็นอย่างไรสำหรับตัวผมเองคำว่าปัญหาก็คือปอปา ไม้หันอากาศ ยอหญิง หอหีบ แล้วก็สระอาแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นนะวันนี้จงอย่าโฟกัสปัญหา แต่จงโฟกัสไปที่เป้าหมาย อย่ากลัวปัญหาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรา แต่จงขอบคุณทุกปัญหาที่ผ่านเข้ามาครับ เพราะปัญหาเหล่านั้นมันจะทำให้เราสำเร็จได้เร็วขึ้น ดังนั้นนะครับพี่ๆทุกคนที่อยู่บนเวทีนี้คือคนที่สำเร็จ แล้วเขาก็ผ่านปัญหามามากกว่าพวกเรา แล้วผมก็เชื่อว่าพี่ๆทุกคนที่นั่งอยู่ข้างล่างเนี่ย เราจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนสำเร็จผ่านทุกปัญหาแล้วก้าวมานั่งเป็นคนสำเร็จบนเวทีนี้ได้จำคำผมไว้นะครับ ปัญหาไม่เคยทำให้ใครตาย แต่มันจะทำให้ทุกคนโตแน่นอนครับ
มันตอบโจทย์ทั้งหมดแล้วเนาะเอาจริงๆแล้วผมเชื่อว่ามันเป็นแง่มุมความคิดอีกหนึ่งรูปแบบที่จริงๆแล้ว สิ่งที่พี่ป๊อปพูดสิ่งที่พี่จอยพูดอะเรารู้หมดเลยเนาะเพียงแค่มันไม่มีใครไปแคะมันออกมาเนาะว่าเอ้ยจริงๆมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วว่า เออใช่มันก็เป็นแค่นี้นี่และเราควรจะต้องรับมือกับมันอย่างไรมากกว่านะครับขอเสียงปรบมือกับบอสป๊อปครับ